ต้มส้มปลาหัวอ่อนมะกอกป่านะคะนี่ค่ะ
Clear River
นะคะเขียจะต้มส้มปลาหัวอ่อนมะกอกป่านะคะ ก็มีนะคะปลาหัวอ่อนค่ะ หน่อไม้ส้ม มะกอกป่า ตะไคร้หอมแดง มะเขือเทศพริกชี้ฟ้าแดง ใบแมงลักนะคะขาดไม่ได้ น้ำปลาร้าพัชไรเคียเองค่ะ ผงนัวหรือผงชูรส เพิ่มความอร่อย ต้มส้ม ปลาหัวอ่อนมะกอกป่าใส่หน่อไม้ส้มกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะเลยค่ะ ใส่น้ำลงไป มะเขือเทศสองลูก หอมหนึ่งหัว มะกอกสี่ลูก พริกชี้ฟ้าแดง สี่เม็ดตะไคร้หนึ่งต้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปลาหัวอ่อนนะคะสามตัวค่ะ ใส่ลงไปเลย หน่อไม้ส้มค่ะหนึ่งขีดใส่ลงไปเลยค่ะ เดือดแล้วนะคะ ปรุงรสเลยค่ะ ด้วยน้ำปลาร้าพัชไรเคียเองค่ะสี่ช้อนแกงใส่ลงไปเลย ผงนัวหรือผงชูรสนะคะ ครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ใส่ลงไป สุกแล้วนะคะ ใบแมงลักลงเลยค่ะหนึ่งขีดใส่ลงไป ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มส้มปลาหัวอ่อนมะกอกป่าค่ะ ลองไปทำกินกันดูนะคะ หน้านี้หน้ามะกอกป่าแล้วค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย